อ๋อค่ะใช่ไหม
ใช่
ใช่
มันมี
มีด้านนู้นเยอะเลยอะค่ะ
เราอยากได้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
อันนี้กำลังเป็นสิ่งที่ ใครที่ทำบ่อปลาคาร์ฟนะครับเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นบ้านของจุลินทรีย์ที่เยอะที่สุดเท่าที่เคยทำมารูพรุน ก็ เอาไปใส่ในกรองปกติมันก็คือพอกรองผ่าน drum filter เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเจอ filter mat ใช่ไหม แล้วก็มารอตัวนี้ ซึ่งตัวเนี้ยจะมีน้ำผ่านเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะมีรูแบบว่าให้น้ำมันผ่านตลอดเวลาแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของแบคทีเรียได้ดีมาก วันนี้ผมไม่ได้รับการรีวิวอะไรของใครนะครับผมแค่บอกว่า ผมก็เลยจะทำบ่อปลา ไม่นะลี่ มีตำแหน่งเหรอสินแสเขาให้เหรอ <laughs> มีเว้ยถ้าขุดไม่ลึกอะก่อขึ้นนะไม่นับเป็นไงเดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะเอาตัวเนี้ยไปใส่ในหนึ่งช่อง ก็จะมีออกซิเจนก็ได้ไม่มีออกซิเจนก็ได้แต่ว่าตัวนี้เห็น
พ่อโชว์ดูหน้าตัดหน่อย
เนี่ยเรียกรากบัวไง
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีอันนี้มันเป็นเกลียว แล้วก็น้ำก็จะผ่านได้แล้วข้างในก็จะเป็นช่องแบบนี้อีกเห็นไหม อันนี้เขาบอกว่าดีมากแล้วก็ล้างง่ายคืออย่างเงี้ยจริงๆอ่ะใส่ในตะกร้าผลไม้อ่ะที่เวลาเขาส่งที่ตลาดไทยอ่ะเสียบเข้าไปให้เต็มเลย เสร็จเรียบร้อยก็ถึงเวลาจะล้างก็ยกขึ้นมาทั้งอันนะแล้วมันก็เบา น่าจะล้างง่ายกว่า เดี๋ยวจะลองดูเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังนะครับโหวตกันเข้ามาครับว่าอยากให้พี่วิลลี่กลับมาเลี้ยง บ่อปลาที่บ้านหรือไม่
มีคนถามไม่ได้ทำรายการช่องสามแล้วเหรอพักร้อนครับพักร้อน
พักร้อนครับพักร้อนอยู่ฮะเนี่ยดูสิผมเพิ่งกลับมา พักร้อนนานเหลือเกินเดี๋ยวนี้ พักจงกระดีกระด้าไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> ไปถอยหลัง เดี๋ยวพาดูอย่างอื่นสนุกสนาน มีปลาคาร์ฟด้วย
ฮะจะเป็นปลาคาร์ฟเหรอครับ
ใช่นี่เป็นปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟจักรพรรดิไงมันจะแบบ ปลาคาร์ฟจักรพรรดิก็จะเป็นพวกหางยาวๆ
ตัวสั้น short body โอ้ย
short body ด้วยแล้วก็ตัวสั้นด้วยแล้วก็ป้อมด้วยแล้วก็หางยาวด้วยสุดยอด อันนี้ราคาเลยใช่ไหมราคา
ลดได้ค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่
ก็ สำหรับใครที่แบบว่า ชอบปลาคาร์ฟนะครับวันนี้ก็พามาดูปลาคาร์ฟนะฮะเห็นไหมปลาคาร์ฟจักรพรรดิ อยู่กับปลาสอดแดงได้แล้วอยู่ในน้ำตื้นแค่นี้ได้ แล้วก็แบบตัวสั้นด้วยอ่ะเนี่ยอนันติดก็สบายละ เลี้ยงแบบนี้ก็ได้ถ้าคุณพอใจแต่ผม
แต่น่ารัก
ต่อขอยังยืนหยัดคำ คอนเซปต์เดิมฝรั่งทำเกินแค่นี้ไม่พอตู้ต้องใหญ่ บ่อต้องใหญ่ ทุกอย่างต้องใหญ่
อืม
แต่มันก็น่าเลี้ยงนะ
ไม่ใช่เห็นน้ำแค่เนี้ยอยากเลี้ยงเลยอ่ะ
ใครๆก็จริงๆก็ตู้แค่นี้ก็เลี้ยงได้แล้วไง
ใช่
อืม
แล้วก็แบบมีกรองมีอะไรให้เขาซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณเลี้ยงต้นไม้เยอะขนาดนี้คุณไม่ต้องมีกรองก็ได้เพราะว่าต้นไม้พวกนี้กับรากมันอ่ะ มันก็บำบัดน้ำไปแล้ว
อืม
แล้วพวกนี้ก็ไม่ได้กินอะไรเยอะแยะมากมายก็เบิ่บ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 อย่างเงี้ย
อ๋อดูดิ
ขึ้นมาหรอ
เออ
นี่
ปลาคาร์ฟ
น่ารัก
น่ารักดี
จักรพรรดิสั้น
ชอบไหม ไอ้นี่ดิไอ้เนี่ยหน้า ไอ้เนี่ยสวยดูดิหางแดงเลย ตู้ไม้น้ำสีแดงนี่มันก็เล้าใจดีเหมือนกันนะ ตู้ไม้น้ำนี่ไม่ใช่เลี้ยงง่ายนะครับหลายๆคนนะกำลังนั่งนึกอยู่บอกว่าอยากได้แบบเนี้ยโอ้โหงานเยอะมากนะ คือมันไม่ใช่แบบจบแล้วจบเลยอ่ะมันต้องตรวจตลอดเติมคาร์บอนแร่ธาตุให้ต้นไม้พอไหม แล้วก็ แล้วเห็นแล้ว ที่ต้องมีกรรไกรตัดแต่งทั้งวันเพราะว่าถ้าคุณปล่อยไปปุ๊บเนี่ยไอ้พุ่มนี้ก็มาเบียดกับพุ่มนี้ละ ถ้าปล่อยไปมากเกินไปปุ๊บก็จะไม่เห็นปลาเลยก็จะขึ้นเต็มหมดข้างบนแสงก็ลงมาไม่ถึงไอ้ข้างล่างก็ไม่รอดก็ต้องเล็มเล็มเล็มเพื่อให้ข้างล่างรับแสงได้ด้วยเห็นไหม แต่พอคุณเลือกปลาสีสดมาเนี่ยโอ้โห
สวยเนาะ
สวยไหมล่ะดูดิดูแดงตัวนี้เนี่ยโอ้โหพ่อคุณ สีจัดจ้านทุกตัวเลยอ่ะ เอาไล่อันดับ ผมว่านะ ตู้ทะเลเบอร์หนึ่งเลี้ยงยากมาก
อ๋อ
ไล่อันดับยากนะตู้ทะเลเนี่ยยากมากต้องฝีมือจริงๆมาต่อที่สองเนี่ยคือตู้ไม้น้ำ
อ๋อ
ตู้ไม้น้ำเนี่ยที่จะให้สวยแบบของเขาข้างนอกเงี้ยนะ
เขากำลังจัดอยู่เลยนะแต่สวยอันเนี้ย
คุณดูดิ คือยกไปตั้งอ่ะจบเลยนะ
เหมือนบอนไซเลยอ่ะ
แต่ว่าจะเมนเทนให้เขาสวยแบบนี้ได้ตลอดหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้สวยมาก
เหมือนบอนไซตู้นี้สวยมาก
ใช่ป่ะ
สวย
แล้วก็มาตู้ปลาธรรมดาตู้ปลาธรรมดา ฮะ
คือปลาทะเล
นี่ทะเลนี่ทะเลนะครับปูปลาทะเลเนี่ยคุณลองนึกดูว่าไอ้นี่ก็มีชีวิต ไอ้ปลานีโม่ก็มีชีวิต
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็ไอ้นี่ก็มีชีวิต
มีชีวิตหมดเลย
ไอ้นี่ก็มีชีวิตมีไอ้ขอนปูนเนี่ย
แล้วก็น้ำก็ต้องควบคุม
ที่มันเป็น แล้วก็ไอ้นี่ต้องมีกระแสน้ำต้องปลิวตลอดเวลาต้องปลิวไอ้นี่ก็มีชีวิตนะเนี่ยไอ้กลมๆเนี่ย นี่ไอ้นี่ก็มีชีวิต ซึ่งแสงก็ต้องมีคราวนี้ไอ้แสงพวกนี้มันจะแพงตรงไหนรู้ป่ะมันจะมีระดับแบบที่เรียกได้ว่า สว่างมืด ตามเวลาจริงด้วย พอเช้ามาก็ค่อยๆสว่างขึ้นมาเข้ามาเที่ยงเที่ยงเหมือนอยู่ใต้ทะเลพอเที่ยงก็จัดหน่อยจัดหน่อยแล้วก็ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง
เหมือนอยู่ใต้ทะเล
อยากได้ไหมอยากได้มีเวลาไหมไม่มี แต่อยากได้เอางี้ตู้ไม้น้ำธรรมดากับนีออนแค่นี้จบเลยเนี่ยเอาอันนี้
อันนี้ออนนี่เนาะ
สวยนะ
นีออนแค่นี้แล้วก็ไอ้แดงๆนี่ ไม่รู้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ผมก็ยังไม่ถนัด
นีออนสวย
ไม่กว่าจะได้มาเป็นทรงเนี้ยก็ยากนะพี่
ยากก็
จะตัดแต่งให้มันอยู่ในทรง
โอ้โห คุณแล้วอุปกรณ์อะ ตู้กระจกเนี่ยไม่แพงเท่าไหร่อุปกรณ์ <laughs> ใต้นี้สิ
แอบดูหลังบ้านเหรอ
แอบดูหลังบ้านฝรั่งสน
เนี่ย
โอ้โหอีกเยอะ <laughs> หรือคุณจะมาอย่างนี้เล่นแบบเปลือยก็ได้นะธรรมสบะ
โล่งๆเหรอ
โล่งๆเลยไม่มีอะไรเลยนะแล้วก็มีแค่อุปกรณ์กองแค่นี้ เซตนี้ก็เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยกระจกปลาว่ายแล้วก็กรองเปลือยเปลือยเปลือยแล้วก็มาทุกอย่างนี่ออโต้หมดเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นของตู้นี้ป่ะ
อ๋อตู้แม่น้ำ
ตู้ไม้น้ำเข้ามาฝากวางเนี่ย solenoid valve เนี่ย
ADA ไง ADA ที่เราไป
ADA ใช่ของ ADA เนี่ยเขาที่สุดแล้วล่ะคุณสังเกตไหมหลายๆคนอาจจะยังไม่สังเกตนะ ว่ามันจะมีกระจกหลายแบบกระจกธรรมดา กับ super clear เนี่ยคือ super clear ถ้าเป็นของ ADA เนี่ยพี่ว่าอันนี้ super clear คือหมายความว่าใสแจ๋วเลยมันก็จะดูใสมากอ่ะ
คุณไอซ์แซว
ไอ
นีออนมันเลี้ยงง่ายเกินไปนะคะ
<laughs> ก็ หลังๆแม่งขี้เกียจอ่ะคุณไอซ์ <laughs> เริ่มเอาอะไรที่มันมักง่ายแล้วราคาถูกเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเฮ้ยธรรมสบะโอเคนะถ้าเป็นตู้อย่างเงี้ย แต่ที่บ้านก็มีได้ตู้เดียวก็จบแล้วแต่มาดูเพื่อความมัน
มาเติมอ่ะเนาะมาเติม
เติมแรงบันดาลใจกันหน่อยดีกว่าเราต้องหันกลับมาเลี้ยงกันเยอะๆบางคนบ้านเล็กๆนะคุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะคุณเอาแค่นี้นี่คุณดูนี่
น่ารักนะ
น่ารักไหมไม่ต้องมีอะไรมากขอให้แม่งฟองออกมาหน่อยนึงบ้อนคาร์บอนแล้วก็กองอยู่ข้างบนกองอยู่ข้างบนที่เหลืออยู่ตรงนี้แล้วก็อะไรนิดๆหน่อยๆไปซ่อนอยู่นี่ฉันขึ้นถึงยอดเขาแล้ว
ถามว่ามีระบบไฟสำรองไหมครับ
ที่ไหนครับ ระบบไฟสำรอง
เออ
ไอ้พวกเนี้ยระบบไฟสำรองไม่ค่อยมีความจำเป็นนะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดไฟดับ6ชั่วโมง8ชั่วโมงเนี่ยมัน ต้นไม้น้ำก็ไม่ตาย
อืม
ปลาที่อยู่ในหมู่ต้นไม้น้ำเนี่ยก็กินออกน้อย
เพราะตัวมันเล็ก
เพราะตัวมันเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆพวกเนี้ย คุณเลือกตู้ปุ๊บเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องมีไฟสำรองเลย
อืม
ไฟมันมืดทุกอย่างมันมืดไม่มีอะไรตาย นอกจากว่าไฟดับแบบว่า เดือนหนึ่งอะ
อืมคุณตาม
มีไหมคุณอยู่ในหมู่บ้านที่มีไฟดับเดือนหนึ่งไหม <laughs> ถ้าไม่มีแต่ปลาทองอะยาก
อ่
อืม
ปลาทองหรือปลาคาร์ฟถ้าเกิดอยู่กันหนาแน่นเนี่ย
า แกงนี้ต้อง แกงนี้ต้องใช้ออฟ
แก๊งพวกใช้ออกก็ต้องมี
ใช่คุณฮานูนถามว่าคุณวิลลี่ยังเลี้ยงปลาคาร์ฟอยู่ไหมครับเอ้ย
จ๋า ผมกำลังจะเปิดฟาร์มปลาคาร์ฟนะครับ
ชื่อว่า
ชื่อว่าวิลลี่ฟิชฟาร์มเลยครับก็เดี๋ยว31นี้ผมก็บินไปญี่ปุ่นไปซื้อปลามาอีกนะครับเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูกันนะครับว่าฟาร์มผมเป็นยังไงบ้างตอนนี้กำลังก่อสร้างหล่อปูนเกือบเสร็จละ
อืม
บ่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเหลือกั้นกรอง หลังคาโครงเหล็กขึ้นละ
อ่า
นะครับเป็นฟาร์มเล็กๆ ขายปลาตัวเดียว
คุณทางเจเจมอขอบคุณพี่วิลลี่ด้วยสวัสดีค่ะแล้วขอบคุณที่มาไลฟ์ที่นี่ค่ะ
อ๋อขอบคุณ JJ Mall ที่ให้ผมเข้ามาจอดรถครับ ผมมาชอบผมไม่ค่อยได้เดินห้างอื่นว่าเดินอยู่แถวๆเนี้ย JJ Mall แล้วก็ พยายามจะมาหาซื้อไฟ
อืม
อ่ะช่วยกันหน่อยตอนนี้อยากได้ไฟหลอดยาวในตู้ปลา
ร้าน
ขาด
ร้านอยู่ไหน
มันขาดหมดแล้วตอนนี้ไอ้ตู้ไอ้ไฟยาวอะสำหรับอโรวาน่า เข้าใจไหมมันจะมีไฟแบบไฟแดงไฟขาวไฟ daylight ผมมาอยากได้ไฟ daylight หลอดยาวๆที่กันน้ำได้ที่มันต่อสายอะ อยากได้4หลอดเมื่อก่อนร้านอยู่ตรงนี้
อ่า
ร้านย้ายไปแล้วเลยไม่รู้เขาอยู่ไหน มีใครรู้บ้างไหม <laughs> นี่ไม่ได้ไปไหนเลยนะตอนแรกกะว่าจะซื้อปุ๊บแล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างไปหาเจ๊จือแต่ตอนเนี้ยวนอยู่หน้าแอตแลนติสอย่างเดียวเพราะว่ามันสวย
ใช่
อยากให้คนดู
แต่ว่าน้องที่แอตแลนติสก็บอกว่าเขาน่าจะ
เขาย้ายไปแล้ว
งานอยู่โรงงานแล้วก็เป็นแบบว่า เป็นเอามาลงร้านอีกที แต่สวยเนาะ
สวยเนาะ
เนี่ยมีคนอยากได้แบบเนี้ยเยอะซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ซีเรียสนะเอาครึ่งน้ำครึ่งบกก็เลี้ยงง่ายนะใช่ไหมคุณผู้ชม
ใช่
คุณลองนึกดูดิมันมีแค่ปั๊มที่ดูดเนี่ยแล้วก็ขึ้นน้ำตกแล้วก็ไหลลงมาแล้วไฟก็คือไฟต้นไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นไม้มันก็ค่อยๆมาเป็นบอนไซเล็กๆเล็กๆคุณจะเลี้ยงกบก็ได้ ตะเกียเหมือนกบ ใช่ไหม เขียดกุ้งหอยปูอะไรว่าไปแล้วปลาเล็กๆซะหน่อยนึง แต่ผมเป็นคนชอบปลาใหญ่ไงผมก็แต่ผมดูตรงเนี้ยสวยแต่ไม่รู้จะไปตั้งตรงไหน ก่อนหน้านี้พี่หอยอยากได้อย่างเงี้ยไปตั้งในห้องนอนก็ <laughs> มันคือปอดบวมนะ
เออมันชื้นไง
มันชื้นเล็กลงมาก็มี
สวยนะ
อืม
แต่
ไอเนี้ยแล้วก็ซื้อสำเร็จเลยก็มีทำขายนะคือคุณไม่ต้องไปจัดเองหรือคุณจะแสดงฝีมือคุณไปจัดเองก็ได้
พวกนี้เขาก็พร้อมยกหมดแล้ว
นี่เขาพร้อมยกเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เซตเนี่ยพร้อมเลย เขาก็เรียกว่าพวกอะไรนะพวกเทราเหรอ ใช่บางทีก็มาตู้มันจะไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมมาอย่างเงี้ยแล้วคุณไปจัดเองก็ได้แต่อันนี้รอเวลา อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่ถึงหรือเปล่า <laughs> ในการที่มันจะขึ้นเต็มแบบนี้ หรือเลือกแบบนี้ก็ได้นี่ เล็กๆน่ารักดูดิ
เนี่ย
นี่จบเลย
แบบนี้น่ารักมาก
แบบนี้ราคาไม่แพงแตะต้องได้ปึ๊บแล้วก็ สมมติบอกว่าเฮ้ยทำไมเราทำงานหนักขนาดนี้เราไม่ได้เที่ยวเขาค้อกับเพื่อนๆในหน้าหนาวเลยครับวิธีการนะครับคุณก็ซื้ออันนี้ไปตั้งในห้องแล้วคุณอยู่อย่างนี้ เฮ้ยแม่งเหมือนได้มาพักผ่อนเลยว่ะ
อ้าวแต่ก็กินนะ
ตายแล้วอยากเข้าป่าจังเลยอ่ะอันนี้วิวเขาค้อฮะอันนี้วิวเขาใหญ่อันนี้ เฮ้ย โอ้ตายแล้วเห็นเลยอ่ะ ไกลเลย
อ๋อ
แต่ที่ทำสำเร็จแล้วเนี่ยเจ๋งนะ
น่ารักนะ
แล้วราคามันแตะต้องได้แล้วคุณดูปูเอ๊ะคุณดูดินข้างหลังเด้
ดินนะ สวยนะ
แล้วอย่างนี้เลยเนาะ
ข้างหลัง เขาอัดดินอย่างนี้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเขาก็ปิดครึ่ง
ค่ะ
ข้างบนเขาจะปิดไว้ครึ่งหนึ่งเพื่อให้ความชื้นมันไม่หายเห็นป่ะ ดังนั้นคุณก็ซื้อแท่นนี้ไฟนี้แล้วก็ไอ้นี่ไปเลยวางปุ๊บจบ คุณไม่ต้องทำอะไรเอาฟอกกี้ แล้วก็จบ
แต่เขาก็ให้คำแนะนำนะที่แอตแลนติสอะ
ใช่ใช่แต่ว่าจริงๆตรงนี้เขาใจดีมากผมก็มาประจำทั้งที่ไม่เคยซื้อเลย ไอ้แบบนี้ก็เท่นะ คือจริงๆอะจับจัดชั้นแบบนี้แล้วก็วาง
สวยเนาะ
ใช่เพราะว่า เรียง
อันเนี้ยปัญหาของตู้ทึบอย่างเงี้ยมันจะขึ้นไอ้น้ำเกาะ
ใช่
ที่เขาเปิดครึ่งเพราะว่าไม่ให้มันมีไอ้น้ำมาเกาะข้างหน้า
แล้วมาปิดข้างหลังไงแต่ความชื้นมันยังอยู่ไงแต่ว่าเนี่ยพอคุณเลือกแบบนี้ไปปุ๊บเนี่ยเขามีรูแค่นี้ไง รูเนี้ยมันไม่พอให้ไอน้ำมันออกเพราะความชื้นมันเยอะ ใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดคุณ background คุณอยากได้อะไรถ้าเกิดว่าคุณไม่พอใจปุ๊บคุณอยากดีไซน์เองด้านนี้เลยครับ inkjet <laughs> อันนั้นข้างก็มี inkjet เลย เล็กไปเหรอ
เล็กไปหน่อยอ่ะขยาย
อ่ะมาเอาแบบใหญ่หน่อยไหม นี่ ฟอกฟอกเว้ยของสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็เป็น หน่วยเขาเรียกว่าไง art direction ของเขาหน่วยพ็อป วันๆก็นั่งต่อไปให้เขา เนี่ยวันๆทำมากี่ตู้แล้วเนี่ยหนู ทุกตู้ครับ ใช่ไหมไอ้นี่ทำทุกตู้แน่นอนคือใกล้ทำไปทุกวันอะ ชีวิต เขาก็นึกว่างานลำบากนะผมขายตู้ครับทำตู้ทั้งวัน
อ๋อนึกว่าทำตู้เสื้อผ้า
นึกว่าทำตู้เสื้อผ้านึกว่า built-in ไม่ใช่นะครับทำตู้โชว์
อ่า
สวยงามนี่ฝีมือเขาทั้งนั้นครับนี่ฮะ
สวยนะ
อย่างเงี้ยใช้เวลานานแค่ไหนในการทำของคุณ
ประมาณ2 สัปดาห์ครับ
2 สัปดาห์โดยการเติมไปก่อนแต่ยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหม
ทำเป็นโครงสร้าง
มาทำเป็นโครงสร้างแบบนี้นะครับ
ใช่แล้วก็ยิงโฟมแล้วก็ติดหินติดขอนไม้
ยิงโฟมติดคอน
สอนไหมสอนคนทำป่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้สอนคือคุณก็ทำตู้แล้วก็เขาก็ยกตู้นี้ไปเลย
ใช่
ไปตั้งที่บ้านโดยที่แค่ต่อปลั๊กเฉยๆแล้วก็จบเลยป่ะ
ก็มีลูกค้ามาสั่งให้ทำเป็นเซตอะไรเงี้ยครับแล้วก็ยกไปให้ลูกค้าเลย
อ๋อ แล้วแต่ขนาด
ครับ
ซึ่งเราสั่งตู้ตามขนาดช่องที่เราอยากได้ได้ไหม หรือว่าตู้มันมา standard พวก
มาตรฐาน
อ๋อมันมา
มาตรฐาน
เป็นตู้มาตรฐานอยู่แล้วซึ่งดีที่สุดคือตู้เขาทำมาแบบว่ากันน้ำอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอย่าไปต่อตู้เอง
ครับ
ดีกว่านะใช่ไหมแล้วก็เปิดมาได้ แต่จะชันมากชันน้อยนี่บอกน้องได้เลยป่ะ
ได้ครับ
ดีไซน์แบบว่าพี่อยากเลี้ยงกบอ่ะเพราะฉะนั้นมันต้องมีพื้นที่ให้เขาหน่อยอันนี้ชันเกิน ใช่ป่ะกบกู Mission Impossible ทั้งวันเลยอะตาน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 อย่าตกเหวนะ <laughs> น่ารัก หรือจะแบบครึ่งครึ่งงี้ก็ได้ แต่ผมว่านะเนี่ยที่พี่หอยเคยอยากจะยกไปเลยอะ ราคาดีอะแบบว่ามันแตะต้องได้แล้วก็มาถึงปุ๊บมาถึงเนี่ยเขาอะเลี้ยงมาให้แล้วเพราะฉะนั้นไม้มันติดแล้ว ก็ work นี่ไงหรือมีอันเนี้ยแต่อันนี้เขาถังใหญ่เพราะว่าเขาใช้ฉีดหลายตู้ไง อย่างเงี้ยได้
อัคราสิริบอกว่าร้านนี้ประสบการณ์เยอะมีหลายแบบค่ะ
ใช่ครับ
แค่ดูนะจิตใจก็เปลี่ยน
แค่ดู
เนาะ
คุณเชื่อไหมคุณผู้ชม
สวยมากเลยอะ
รีแลกซ์
อย่ามาเดินแถวนี้ มัน relax และมันติดงอมแงมเนี่ยตอนแรกผมกะว่าจะมาซื้อหลอดแล้วไปนะ <laughs> ผมยังวนอยู่เลยอ่ะผมยังวนอยู่แล้วก็ได้นานมากแล้วก็คือ
เหมือนมีแรงดึงดูด
ถ้าเกิดคุณมีเวลาแล้วคุณอยากจัดเองผมไม่ว่า แต่ถ้าเป็นแบบผมอ่ะ คือผมจะซื้อตู้เล็กๆไปประมาณสัก10 ตู้แล้วก็ตรงนั้นทีตรงนี้ที โอ้โห ชงกาแฟร้อนๆนะเยิน นี่ดูท่า
เอ้ยดูท่า อันนี้อ่านแอดมินก็จะเขินตัดผมแล้วหน้าเด็กลงมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ นี่ที่ชอบแบบนี้
อ้าว ปลาเทวดา
นี่ชอบตัวนี้
แม่
พร้อมระบบ
อเมซอน
อืม
เอาตั้ม
อืม
ปลาพวกอเมซอนต่างๆนี่ดูผีเสื้อเขาซักเกอร์แม่งอยู่แบบเผือกๆเกาะอยู่
อืม
เนี่ยแล้วก็นี่จัดแบบลอยเลยนะคือนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วคุณสามารถจัดโดยที่ไม่ต้องลงดินก็ได้
อืม
เข้าใจป่ะปกติมันจะลงดินลงทรายใช่ป่ะ
เขาไม่ลงดิน
อืม
เขาไม่ลงดินเนี่ยเดี๋ยวครั้งต่อไปอโรวาน่าเรา
อืม
เอากรวดออกให้หมด
เดี๋ยวก่อน
อืมเดี๋ยวก่อน
เนี่ยแต่ว่าต้นไม้เขาจะมีต้นไม้ที่มันสามารถแช่น้ำได้รากเขาอยู่ในน้ำปุ๊บเขาก็ทำระบบไงแ
แล้วไม้จริงไง
ล้วก็ไม้จริงๆที่มันลอยอยู่แต่ว่าเขางัดไว้ไงพองัดไว้แล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วเนี่ยคือระบบที่หลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะมันจะทำยังไงบ้างไอ้นี่ไง ที่ผมดูไอ้รากบัวก็ไว้อย่างเงี้ย ก็คือเนี่ย ลงมาปุ๊บก็จะมีไอ้ตัว ใยดักกายภาพก่อนใช่ไหมพอใยดักปุ๊บก็ยังมีละอองอยู่ละอองก็ไปให้ไอ้ผู้นี้จับไปผู้นี้จับเสร็จเรียบร้อยก็มาเจอ filter mat filter mat แล้วก็มาเจอรากบัว รากบัวคราวนี้รากบัวมันก็เป็นเซรามิกมัน
คนอื่นเขาเรียกเหมือนเราหรือเปล่า
Mountain Tree อะไรของเขาก็ไม่รู้โลตัสสักอย่างหนึ่งอ่ะกู <laughs> รู้ว่ายี่ห้อ Mountain ของจีนนะครับ Mountain Tree Lotus สักอย่างหนึ่งเมื่อวานเพิ่งดูอยู่เลยแต่ว่า ผมก็มันเหมือนรากบัว
อ๋อ
ผมก็เลยเรียกรากบัวขอโทษ <laughs> แล้วก็มาต่อด้วย พวก
รากบัวเล็ก
เติม รากบัวเล็กนะครับอันนี้ เนี่ยรากบัวเล็กแล้วก็ปั๊มขึ้นเลยหรือจะใส่ UV อีกหน่อยหนึ่งก็ได้อันนี้น่าจะทำมาเพื่อมา co กับแอตแลนติสนี่คือของ Mountain Tree เห็นป่ะ
อ่า
นี่ Mountain Tree เนี่ย Mountain Tree เนี่ยเขาของจีนที่เขาจะมีเยอะแยะมากมายซึ่งจริงๆแล้วเขาทำทั้งอควาเรียมจนถึงบ่อปลาคาร์ฟใหญ่เลยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมาดูซิว่า filter mat เขาบอกว่าเป็น spiral ซึ่งผม ก็อยากจะไปลองใช้อยู่เหมือนกันสำหรับบ่อที่บ้านนะครับ Mountain Tree เข้าได้นะ <laughs> Mountain Tree ขอ filter mat ได้ป่ะ filter mat กับไอ้รากบัวเดี๋ยวถ่ายให้ที่บ้านขอฟรีๆอ่ะ <laughs> อ้าวจริงๆลองนึกดูดิ
อยู่ชั้นไหนคะ
อันนี้อยู่ชั้น2ครับอันนี้ร้านแอตแลนติสอยู่ที่ JJ Mall ชั้น2นะจ๊ะเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญและอยู่มานานมากแล้วเรื่องของตู้ไม้น้ำนะฮะแล้วก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของหลายๆอย่าง ADA อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การประกวดไม้น้ำ ซึ่ง ตรงนี้มาทีก็จบเพราะว่าเขา ก็ทำตอบให้เราได้เยอะแล้วก็มีไฟให้เลือกเยอะ เขาก็ทำตอบให้เราได้เยอะแล้วก็มีไฟให้เลือกเยอะ ไฟเลือกเยอะตู้เลือกเยอะดีไซน์ออกมาให้มันตอบโจทย์เรา ในบางครั้งอ่ะพี่นั่งนึกอยู่นะ ถ้าเกิดว่าบ้านไอ้บ้าน นี่น่ารักไหม
ก็ได้หมด
ได้หมด
คอนโดนะ
แขวนแค่นี้แล้วเป็นหนังด้วยนะ สวยป่ะ
สวยจริงครับสวย
รีแลกเลยล่ะผมบอกให้แต่ว่า ต้องทำเกินตัวนะครับเพราะว่าแพง ฮะ
อ๋อขอโทษขอโทษมัน
ขอโทษครับผมเดี๋ยวจะกินยาละ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันตัดไปทัวร์ค่ะ
พอดีเจ้านายเขาเป็นแฟนรายการนะเขาให้มาดูแลพี่วิลลี่เรื่องที่จอดรถที่อะไร
อุ้ยไม่ต้องหรอกโถมาดูนะ
แล้วว่าจะคุยเรื่องไอ้นี่
เรื่องอะไร
เรื่องว่าเขาเห็นพี่วิลลี่เล่นปลาคาร์ฟอะไรเงี้ยเขาให้มาบอกพี่วิลลี่ว่าเสนอสนใจมีพวกทีมปลาคาร์ฟอะไรจะมาประกวดอะไรที่ตลาดปลาเดี๋ยวเขาให้ที่ประกวดอะไรพวกนี้
อ๋อ
เยี่ยม
ขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวมาติดต่อเลย
ค่ะ
เอาไหมประกวดปลาคาร์ฟกันไหมเดี๋ยวรอผมเปิดฟาร์มแป๊บนะฟาร์มผม
เขาเห็นพี่วิลลี่
อยู่ไกลฟาร์มอยู่นอกเมือง แต่เดี๋ยวผมจะมาไอ้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะไอ้เราจะ ไปซื้อหลอดไฟอ่ะต้องลงไปเดินตรงแถบปลาคาร์ฟใช่ไหม
ซื้อหลอดไฟ ข้างล่างใช่ไหมคะ
ข้างนอกเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคไปเราไปซื้อหลอดไฟกันเนาะ
ไป ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณนะ
ไปละเดี๋ยวไปซื้อหลอดไฟก่อน หลอดไฟลงไปตรงโซนปลาคาร์ฟมันน่าจะมีไหมไอ้หลอดตู้ยาวๆอ่ะ
น่าจะมี
อยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อเดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวผมพาไป
พี่เขา
พอดีเจ้านายเขาเดินเจอพี่เขาเลยให้มาดูแล
เอาเหรอเดินสวนมาเหรอ
ครับเขาเดินมาตรงนี้พอดี
อ๋อแล้วก็เห็นบอกว่าผมมา
ใช่
ผมไม่ได้เดินที่ไหนไงผมก็มาไลฟ์ เพราะ
แล้วก็มี
เอาที่คุ้นเคยอยู่พี่วิลลี่เดินที่ไหนอ่ะอ๋อพี่เดินเจเจมอว่ะ
ปกติมี พี่วิลลี่มีพวกปลาคาร์ฟอะไรพวกนี้เจ้านายเขารู้ว่าพี่เล่นอย่างเงี้ยเขาเลย
ครับ
เดี๋ยวลงด้านนี้ครับพี่
ไปครับเดี๋ยวเราคือวันนี้ บอกก่อนว่ามาทำอะไร วันนี้ผมมาซื้อหลอดไฟเพราะว่าตู้ผมดำหมดแล้วมืดไฟขาดหมดแล้วครับก็จะมาซื้อตู้ ซื้อไฟที่มันกันน้ำอะนะที่เป็นหลอดยาวๆอะใส่เข้าไปในตู้สัก4หลอด
โทรหาไอ้ต้น
แล้วก็ เนี่ยนี่คือเหตุผลว่าเวลาผลิตภัณฑ์ที่เราใส่ไว้ในตู้ปลาแล้วมันดีอ่ะ มันใช้เวลานานมากในการขาดไง พอนานมากในการขาดเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งมาที่ร้านแม่งร้านไม่อยู่แล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นให้ ร้านย้ายก็ต้องไปตามหากันครับ <coughs> ขอขอบคุณผู้ติดตามใหม่ขอขอบคุณ JJ Mall นะครับที่ส่งคนมาดูแลผมนี่มีบอดี้การ์ดเลยนะฮะขอบคุณท่านเจ้านายที่ส่งคนมาดูแลผมครับ <coughs> อุ้ยซื้ออย่างนี้ให้แม่บ้านใส่ดีกว่า <laughs> เอ้าแต่งตัวเป็นแบบว่าเหมือนอยู่ในสปาทั้งวันเลยอ่ะพรข้าวไข่เจียวหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ <laughs> นี่ วันนี้ก็คนน้อยหน่อยนะ
ครับวันเสาร์อาทิตย์จะเยอะครับ
เสาร์อาทิตย์เต็มๆ โอ้ยของเยอะ เฟี้ยวมาเฟี้ยว กระดีกระด้าเลยแหละจะบอกให้คิดถึงไงต้องรีบกลับมา บอกว่าเอ๊ะ เราต้องขอโทษด้วยไม่ได้ไลฟ์เลยเขาก็แบบเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมีเมาพากินพาเที่ยวพาซื้อลอตเตอรี่ อ่ะลงมาละ แถวแถวนี้น่าจะมี ให้มันรู้บ้างว่าริชาร์ดเกียร์เดินที่ไหนตลาดปลาจะรู้จัก นี่ไงหลอดแบบนี้
เดี๋ยวผมพาไปพี่
หลอดแบบนี้ นี่ไงตู้แบบนี้ดูดิตู้ครบเซ็ตก็มี เนี่ยร้านนี้ต้องมี โอ้ยประสอดน่ารักว่ะแล้วบอลลูนอ่ะน่าเรียกบอลลูนอ่ะ นี่ก็ขายแบบนี้เลย เพียบ
นี่
กระชอน
ร้านนี้
นี่ไงเหมือนไอ้พวก RTD นี่แหละ
พี่ชาติครับ พาพี่วิลลี่มาดูหลอดไฟหน่อย
อ๋อที่จิมมี่
หลอดยาว
ปลาอะไรครับ
อโลวาน่าเงินเผือก
เงินเผือก
ก็เลยไม่จำเป็นต้อง
สีขาว
เอาสีขาว สีขาวแบบกันน้ำใช่ป่ะมันมีแบบกันน้ำป่ะ
ตู้อะไรยาวสุด ร้อย
ตู้แม่งเท่าไหร่วะ190เกือบ2 เมตร
ก็จะมีหลอดที่ยาวที่สุดตอนนี้ก็